กรุงทองพลาซาชวนณเดชน์ คูกิมิยะร่วมกิจกรรมสุดพิเศษ ควงซุปตาร์ตะลุยช้อปฟรี กรุงทองพลาซาศูนย์ค้าส่งเครื่องแต่งกายสาว plus size ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เดินหน้าปลุกกำลังซื้ออย่างต่อเนื่อง กับการสร้างปรากฏการณ์ช้อปปิ้งครั้งใหญ่กับกิจกรรมสุดพิเศษ ควงซุปตาร์ตะลุยช้อปฟรี ชวนณเดชน์ คูกิมิยะซุปตาร์สุดฮอต มาร่วมสร้างประสบการณ์สุดประทับใจแบบ exclusive พร้อมกิจกรรมอื่น ๆ ที่จัดเต็มอีกมากมาย เพื่อส่งมอบความสุขพร้อมแทนคำขอบคุณ และคืนกำไรให้ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจและใช้บริการ พร้อมคืนกำไรสู่สังคม กับการประมูลเสื้อที่ได้ออกแบบโดยณเดชน์ คูกิมิยะ ซึ่งมีเพียงตัวเดียวในโลก ทั้งนี้กรุงทองพลาซายังได้ทำการสมทบทุนเพิ่มเติม เป็นยอดเงินบริจาคจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อนำไปมอบให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูต่อไป
วันนี้มาใจกลางประตูน้ำเลยนะครับผมมาที่กรุงทองพลาซาเรียกว่าเป็นศูนย์ค้าส่งแบบว่าเสื้อผ้าระดับประเทศเลยนะครับผมเมื่อกี้ก็มีเล่นเกมเล่นรางวัลก็ ไม่ใช่แค่ลูกค้าจะเป็นคนไทยอย่างเดียวนะครับมีลูกค้าที่มาซื้อเสื้อผ้าขายส่งเนี่ยจากต่างประเทศด้วยประเทศเพื่อนบ้านก็มีเยอะด้วยมากๆเลยก็ดีใจครับดีใจก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของของประเทศด้วยครับผมครับก็ฝากด้วยครับตอนนี้ก็ทางนะฮะ กรุงทองพลาซานะครับผมก็ฉลองนะครับผม ยี่สิบสาม ปีนะครับก็มีแคมเปญนะฮะมีโปรโมชั่นนะครับผมมีเรียกว่าแจกรางวัลใหญ่ๆดีๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็ติดตามได้ทางทาง เฟซบุ๊ก นะครับผมของของทางกรุงทองนะครับผมแล้วก็ ใครที่กำลังจะมองหานะครับผมเสื้อผ้าไปขายนะครับผมไปเสื้อผ้าขายส่งอะไรเงี้ยครับก็แนะนำครับมาที่กรุงทองพลาซามีทุกอย่างเลยโดยเฉพาะเรื่องของสาวๆ plus size นะครับผมก็ที่นี่ก็เป็นแบบว่า แหล่งใหญ่เลยนะครับผมของเสื้อผ้า plus size ครับผมก็ ใครกำลังมองหาอยู่ก็เชิญเลยครับผม